เอ้ยโอเคนะทุกคนสวัสดีกับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมsupersub นะทุกคน สวัสดีน้องๆพี่ๆแล้วก็คุณป้านะอาด้วยนะคะ อืม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมsupersub
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
ได้เป็นนายอำเภอเนาะ นายอำเภอก็นายอำเภอไม่เป็นไร หน้าที่ของนายอำเภอก็จะคือแบบ โจมตีตัวแฝงโอ้ย
คุณคือนายอำเภอแห่งความยุติธรรมทักษะของคุณคือโจม
โอ้ย โจมตี ตัว โจมตีตัวแฝงหากโจมตีลูกเรือแล้วเราจะตายเอง เอ้ยไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่น้ำมัน ฮ่าฮ่าแล้วนะ ทำไรอ่ะ เฮ้ย มันจับสังเกตคนไม่ได้เลยนะเนี่ย ฆ่ากันนะเปล่า เอาไอ้นี่ กดทำไมเรา โอ้ยมีแต่คนชื่อภาษาอังกฤษ โอ้ยแต่อยากได้ชุดแบบนี้เนี่ยเนี่ย เพีย สีม่วงกับสีเหลืองเป็นคนไม่ดี ข้ามไปก่อนนะคะเพราะว่าเราจะใช้ skill ตัวเอง จับ สวยมากมากคนเดียว สีม่วงเป็นตัวแฝงสีเขียวก็เป็นตัวแฝงด้วย ทำไมอ่ะ ไม่ ไม่ ดูจังสีเขียวดู ว้าวไปหมดแล้ว ไอ้เย็ดแค่ สีเหลือง สีเหลืองสี สีเหลือง สีเหลืองนะจ๊ะสีเหลืองตัวนี้ เดี๋ยวสีเหลือง สีเหลืองหายเอ้า สีเหลืองเกิดอยู่คนละจุด มาเดี๋ยวเราจะเดินหาเลย เดินหาไม่ต้องให้ตัวแฝงหาเราหรอกเนาะ หาตัวแฝงเองเนี่ยแหละเราคูดาวไปด้วย เอ็มเอ็มสวัสดีสีชมพู ไม่มีคน อื่น อ้าว ห้องนี้มันช่างเงียบสงัดเหลือเกิน ไม่มีคนอยู่หรือไงอะจ๊ะ โอ้ยสีขาวอยู่ทุกทุกที่ไม่ได้นะ อะอะอะ ได้ได้ เย่ อ้าว สีเหลืองเป็นคนเดียวนะจ๊ะ เอ็ม วี พี จัด
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศ
รอบนี้ขอให้ได้เป็นตัวแฝงหรือไม่ก็หมอผีหรือไม่ก็ โรใหม่หรือไม่ก็คิวปิด ที่อยากเป็นจอมตะกะมากง่ายอยากได้จอมตะกะ หอยไม่มีคนชื่อแบบเราเลยเนาะ ตัวแฝงมั้งฮะ
คุณวิ่งหนีไปได้นะ
ในที่สุด ก็ได้เป็น หมอผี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  อุ้ยแต่มีสัตว์ลับนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำการ ไฟ พอ ไล่แบบดีกัน จะต้มจะผัดหรือจะทอดกันดี ไม่ใช่ทำอะไรทำไมนะพี่ โอ้ยเออ ตึมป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 ม ไม่ สีเหลืองไม่ยอมกด report ก็สีเหลืองมันไม่ยอมกด report จนเรา จนเรานะ เราต้องมาแกะเอ๊ะ เล็บ อืมลิปฉีก เล็บฉีก แต่ก่อนจะมาใครไว้ แล้วก็ต้องเดินตามสก่อน น่าจะตอบคำถามที่คนถามมาเยอะแล้วนะ ว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จริงๆแล้วเราเป็น เป็น เป็นทอมปะ เป็น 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 ผู้หญิงอะ ไม่เชิงทอมหรอก ยังไงไม่ใช่ผู้หญิงก็ทอมอะ แต่เราชอบผู้ชาย แต่ชอบเก่งนะ นิสัยแบบผู้ชายเลย แต่ชอบผู้ชาย โอ้ย แบตตอนนี้เหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ No ฉันกำลังเดิน มาเดินฉันเป็นคนดีนะ ฉันและฉันพบ สีฟ้าตาย รักษาเวลาด้วย ค่ะ ฉันนั้น กำลังตามคุณอยู่ ฮะ ฉันคิดว่ามันเป็นข้าวแล้วลี แล้ว พวก พวกเราเขียวผม ตัวแฝงทำแบบนั้นไง ไม่ อ่าฮะ You baby, you know what's running inside. No, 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 no. So money, no, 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 no. And I was on the shadow, and again, and on the someday, I put it on, I find I send you to the I know the in And I was strong.
เราจะวนอยู่แบบ เนี่ยเราจะวนแบบเนี้ย ฮับบี้จะไม่แก้ได้ไงวะ จบแต่เพียงเท่านี้